Bass in your face.
คืนนี้หมึกไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวเรา มองเห็นเปล่าวะมันจะมืดๆ ผมจะไป จับหอยมากินดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาหอยนมสาวนี่อุปกรณ์ ใช้ ที่คีบเนาะที่คีบถ่าน เหล็ก ใส่ถุงมือนิดนึงเพราะว่าเราต้องลุยหิน ตอนนี้น้ำลงนะ ลงสุด แล้วก็มี ตะข่ายเอาไว้ใส่หอยห้อยเอวไว้เลย แล้วก็ ไฟนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมจะไปล่าหอยจับหอยมาให้ดู เดินมาหลังก่อนนะครับบรรยากาศ มีน้าเขายืน ตกหมึกอยู่ ไม่ค่อยได้ตัวเหมือนกันแหละ แล้วก็บรรยากาศรอบเกาะ ไม่รู้เห็นเปล่ามันมืดจัด ตอนนี้น้ำลงจะสุดแล้ว หอยนมสาวนะที่เราจะ ล่ากัน มันจะอยู่แบบอย่างนี้อย่างนี้แหละ มันจะอยู่ล่าง ล่างหินชิดชิดกับพื้น ตอนน้ำลงเยอะๆเราต้องหา ต้องใช้สายตาเพ่งนิดนึง ตรงที่มันใกล้ๆกับน้ำ อ่าเจอนะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อันนี้ ไหนวะ นี่ไหนวะ เห็นไหม อันไหนหอยอันไหนหิน นี่นะครับหอยนมสาว มันดูติดกับหินเลยนี่ เป็นอย่างนี้นะ ไป ตกน้ำละ เป็นแหลมๆอย่างนี้นะมันจะเกาะอยู่กับหินนะ เดี๋ยวเราจะหาไปเรื่อยๆตั้งเป้าว่า ถ้าได้ไม่ถึงยี่สิบตัว จะปล่อยทั้งหมดเลยนะ จะไม่กินมันจะปล่อยถ้าไม่ถึงยี่สิบตัว เดี๋ยวเราหากันไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่มันมีเจอหนึ่งตัวเนี่ยเดินรอบๆหินเนี่ยมันจะเจออีกมันจะมีพวกมัน เดินดูไปเรื่อยๆครับ มันจะอยู่ชิดๆกับพื้นอย่างเงี้ยตอนน้ำลง มีน้ำลงเยอะ ต้องใช้สายตาเพ่งดีๆนะ นี่ เห็นไหม นี่ เหมือนหินปะ เหมือนหินเลยเนี่ย ถ้าวางอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องนะหอยหรือหิน มีชาวประมงเข้ามาหากันนะ เขาขับเรือมาดำน้ำหาเลย ถามเขาเขาก็ว่า เขาเอาไปขาย ตัวละสองบาทเลยนะครับ เข้าไปขายตัวละสองบาท เขามาทีเขาก็งมหา ดำน้ำหามันก็หาง่ายแหละได้ทีเป็นสิบโลเอ้เจออีกแล้ว เห็นไหมเจออีกแล้ว แหลมแหลม นี่เจออีกแล้ว เหมือนหินปะ เอ้ยมีอีกแล้วมีอีกแล้วนี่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  ลุยน้ำกันเลยนะ ตรงเนี้ย น้ำจะค่อนข้างสะอาด ดูจากพวกหินพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยเป็นตะไคร่ ถ้าตรงไหนเป็นตะไคร่ตะไคร่อ่ะไม่ต้องไปหาเสียเวลาไม่เจอหรอก เจออีกแล้ว โอ้ยอันนี้อยู่เป็นครอบครัวเลยนะ เห็นไหม ครอบครัวสี่ตัวเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว ถ้าตัวเล็กมากเราก็ไม่เก็บนะ เล็กขนาดไหนเดี๋ยวเราเทียบกับมือ เห็นไหม อันเนี้ย อย่างเงี้ยโอเค ไซส์ กินได้ มันก็กินได้หมดแหละ แต่เล็กๆเราก็ไม่ควรเก็บมา ให้เขาได้ไปเจริญเติบโตต่อนะ ให้โอกาสเขามั่ง อันนี้โยนทิ้งนะคะ ไม่เอา เรากิน เราก็ไม่ต้องไปล้างผลาญทุกอย่างนะ เราแค่มาเสพธรรมชาติ ผจญภัย สรรหา อะไรอะไรทำนะ นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่เหมือนกันแน่แน่
Give it to me like. I love you.
นี่ เราเจอ rare item นะครับ เห็นไหม อันนี้ทีเด็ด แต่มันชอบอยู่ลึก แล้วก็หายากกว่าหอยนมสาว ก็คือ เต้นเต้นอันนี้ หอยตาวัวนะครับ เนื่องจาก เดี๋ยวให้ดูทำไมเขาเรียกตาวัว ต้องรอให้มันหุบ เห็นไหม เหมือนลูกกระตาไหม เขาเรียก กันหอยตาวัวหอยตากวางแล้วแต่พื้นที่เนาะ มันสดมากนะมันพยายามไต่ <laughs> เนี่ย เปลือก เปลือกปิดฝามันเหมือนเหมือนลักษณะของตา เนี่ยเป็นเหมือนหอยโข่งทะเลเนาะ อันนี้อร่อย มันหนึบ มันจะหนึบกว่าหอยนมสาว หาไปเรื่อยๆหาต่อ จะเกาะอยู่ใต้หินอย่างนี้เลยนะ เวลาไปเที่ยวเกาะเที่ยวทะเล ลองหาเอามาชิมได้นะครับ ในการลวก ลวกหรือต้มหรือเผาก็ได้ อันนี้มีตัวเล็กจัดเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย เล็กมาก เล็กมากเราไม่เอานะเราปล่อยเขานะ มันไม่มีเนื้อมีหนังอยู่แล้วไม่ต้องเก็บมากินทุกตัวหรอก นี่เห็นไหมเห็นไหมแหลมๆเนี่ย เจอแล้ว หนึ่งหน่วย จับหอยจับหอย นี่เจอผู้ใหญ่บ้านเอ็มนะล่าหมึกอยู่ เดี๋ยวเราไปดูผลงานเขากัน มีผลงานโชว์ไหมเนี่ย
งานไม่มีครับมีแต่เต็มถัง
เฮ้ยโอ้ยหมึกเต็มถังนะครับ
สองรอบแล้วจ้า
โอ้ยหมานอยู่คนเดียวอ่ะ หมานอยู่คนเดียวอ่ะ
แทงบอสครับเดินแทงบอสอย่างเดียว
ผมไม่ได้เลยนะผมได้หมึกแค่แบบ ตัวสองนิ้วอ่ะ ห้าหกตัว โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านเอ็มนะทำบาปขึ้นนะ ก็สมกับคำว่าให้เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแหละไม่รู้เขาไปหาหมึกจากไหนนะ ได้เต็มถุงเต็มถังตลอด เออหลงใส่เลี้ยงใส่กระชังไว้ ปวดหลัง เรามาดูกันได้หอยเท่าไหร่มานับกัน นี่นะ เดินหามาชั่วโมงกว่า ได้แค่นี้เต็มที่แล้ว สุดความสามารถแล้วนะเดี๋ยวมานับกัน สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ได้กินแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เกินเป้าหมายนะที่เราตั้งไว้ถ้ายี่สิบตัวถ้าไม่ถึงยี่สิบตัวผมจะปล่อยทั้งหมด ได้กินนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ทำลวกจิ้ม
Fantastic.
Hey.